สวัสดีจ้า มื้อนี้ญิ๋งก็มาโชว์ฝีมือตำส้มตำให้ทุกคนเบิ่งเด้อจ้านี่ หลังจากที่เราตำบักพริกแล้วก็จะมาใส่มะเขือเด้อจ้านี่ มะเขือเราก็ใส่ได้ตามที่เรามักได้ จะเป็นสองหน่วยสามหน่วยหรือเริ่มไปตั้งแต่ลูกหนึ่ง ก็ใส่มะเขือพวงเด้อจ้ะนี่ มีมะเขือพวงกับมะนาว ตามด้วยมะกอกเด้อจ้ะ มะกอกเราก็สิออกส้มส้มเปรี้ยวๆจักหน่อย สำหรับคนบ่มักเปรี้ยวก็ใส่ก็ได้หรือบ่ใส่ก็ได้เด้อจ้ะเนาะ น้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำปลาร้าเด้อจ้ะ น้ำปลานิดหน่อย หลังจากเราก็จะเอาเส้นบักหุ่งมาใส่ครกแล้วนี่ เราจะผสมบักถั่วนิดนึงนะจ๊ะนี่ สำหรับคนบ่มักบักถั่วเราก็บ่ต้องใส่แยกออกนะจ๊ะ นี่ก็จะโชว์ฝีมือตำบักหุ่ง หลังจากที่เอาบักหุ่งออกมานิดนึงแล้วก็จะใส่เส้นข้าวปุ้นเข้าไปอีกนิดนึงนะจ๊ะ ชิมเบิ่งก่อนว่าเพิ่นจางหรือเค็มค่ะ เรายังบ่ทันได้นัวเราก็เติมน้ำปลาร้าเข้าไปอีกเด้อจ้ะ เพื่อจะเพิ่มความแซ่บของ จะซิมจนได้ที่เลยจ้ะนี่ ย้านบ่แซ่บก็สิให้เพิ่นมาซิมช่วยเด้อจ้าว่าจะกินได้บ่ หลังจากเราก็จะเตรียมพร้อมเลยจ้ะ